สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆนะคะเช้าของวันที่ 31 นะคะ วันสุดท้ายของเดือนเนาะกรกฎาคม 2567มาพบกับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยของแอดนะคะ งวดที่แล้วเข้าแค่ 3 นะคะแอดให้วิ่งรูด 3 กับ 8 ไปเนาะเข้าแค่ 3 วันนี้นะคะ วันนี้ของวันที่ 1 คือวันพรุ่งนี้นะคะ สิงหาคม 2567 นะตัวเด่นของแอดนะคะงวดนี้แอดได้ 681506 681506 วิ่งรูด 8 กับ 5 นะคะ วิ่งรูด 8 กับ 5 จับวินในตารางก็จะมี 6556 6006 8008 1001 8228 3223 8778 5005 นะคะ เบิ้ลก็จะมี 66 88 33 ส่วนตัวเจาะของแอดก็จะมี 6556 6006 8008 8228 แต่ว่าศูนย์ก็มาเยอะอยู่นะ 85 86 50นะ8228อ๋อตัวเจาะ ส่วนเลขดับนะคะ เลขดับของแอดก็จะมี 7557 7227 5225 นะคะ เลขดับของแอดนะตัวนี้ หรือใครจับวินในตารางดูก็ได้นะคะ ลองจับวินดูเด้อ2 3 3ประมาณ ไม่มั่นใจว่า แอดเริ่มสับสนกับธกสกับออมสินเนาะ บางครั้งคนก็ออกว่าแค่วันที่ 16 หรือวันที่ 1 ประมาณเนี้ยแต่เห็นออกทุกงวดเลย ทั้งวันที่ 1 และวันที่ 16แอดก็ไม่มั่นใจว่าเป็นธกสอะไรหรือออมสินอะไรนะคะ แอดเลยไม่ค่อยได้ให้นะคะ ออมสินกับธกส โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ งวดนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ แต่ที่แอดชอบมากที่สุดก็จะ6006 แล้วก็ 8008 นะคะ ที่แอดชอบ ทุกคนก็ลองตามดูนะคะ ลองดูเด้อ ไปแล้วจ้า โชคดีกันทุกคนนะคะ